เป็นจุ่มเป็นจุ่ม
ได้เวลาพักเช้านะคะ กินบะหมี่เขียวกันไป ช่วงนี้บะหมี่เขียวเยอะ <laughs> ผู้หาบะหมี่เขียวกระจายไปแล้วล่ะ <laughs> กินลูกกิน
ไป
กินกินลูกกิน <laughs> ขยายฝูงไว้เยอะๆ
ไปลูกไป มากู้กับมึง
<laughs> ถือว่าแพงก็ต้องเลี้ยง อย่างน้อยๆ เราก็เลี้ยงไว้ทำคอนเทนต์เนาะ <laughs> คลิปนี้สบายๆ นะคะ บ่อยากให้เพื่อนๆ ได้ซีเรียสเนาะ กับการวิถีชีวิตที่ช่วงนี้ก็ราคาควายนะคะ ราคาควาย ราคางัวก็รู้สึกว่าเงียบๆ เนาะ แต่ยังไงนะคะ เกษตรกรเนาะ ก็ถามว่าคันถ้าบ่เดือดร้อนในการที่ต้องใช้ต้องจ่ายแฮง ก็อยากให้เลี้ยงไว้ซะก่อนนะคะ เพราะว่าก็มีวงรอบเหมือนเดิมนะคะ ในการตามกลไกตลาดที่เป็นมาเนาะ ขึ้นสุดก็ลงสุดนะคะ หลังจากที่ลงสุดแล้วก็มีวงรอบ มีวงรอบขึ้นมาคือเก่านะคะ เพราะว่าอันนี้ตามที่เป็นมาทุกอย่างอะค่ะ เป็นมาตลอดเนาะ ขึ้นสุดก็ลงสุด ลงสุดแล้วก็เริ่มเวียนๆ ขึ้นมานะคะ บ่ลงไปตลอดแน่นอนนะคะ สำหรับตลาดกลไกตลาดงัวควายเนาะ แต่ว่าเราก็ต้องทำใจกันนิดหน่อยเนาะ พยายามลดต้นทุนให้ได้นะคะ พยายามลดต้นทุนให้ได้ อาหารข้นนะคะ อาหารข้นนี่พยายามลดต้นทุนลงนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝน มีหญ้ามีหยังก็ให้กินหญ้าเป็นหลัก เพราะว่าควายเขาเป็น ควายงัวเขาเป็นสัตว์ที่กินหญ้าเป็นหลักอยู่แล้วนะคะ กินหญ้ากินฟางเป็นหลักเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าช่วงใดที่ราคาบ่ดีนะคะ สิ่งที่เราหาได้ตามธรรมชาติก็คือหญ้าและก็ฟางนะคะ พยายามหาเอาหญ้าเป็นหลักก็แล้วกันนะคะ ให้เขากินเนาะ เพื่อเป็นการลดต้นทุนค่ะ เป็นการลดต้นทุนแล้วก็ขยายฝูงเพื่อรอจังหวะและเวลานะคะ ถ้าเฮ็ดแบบนี้ได้เนาะ คำว่าขาดทุนไม่มีแน่นอนนะคะ อันนี้คือตามที่เราสัมผัสแล้วก็เราทำมานะคะ คำว่าขาดทุนเราไม่เคยขาดทุน เว้าได้เต็มปากเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ประคับประคองนะคะ เอา เพราะว่าเขาบ่จำเป็นต้องกินอาหารข้นเลยก็ได้นะคะ ขอแค่ว่าเรามีหญ้าให้เขาเนาะ มีหญ้าให้เพียงพออะค่ะ ขยายแปลงหญ้าก็ยิ่งดีนะคะ ถ้ามีแปลงหญ้าก็ยิ่งดีเนาะ อย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อน แล้วก็บ่ต้องตกใจแฮงว่าราคาจะเป็นแบบนี้ตลอดไปนะคะ กลไกตลาดเขาก็ต้องกลับมาบูมแน่นอนนะคะ ในเรื่องราคา ตามที่เราสัมผัสมานะคะ จากระยะเวลาก็เป็นเกือบๆ 20 ปีอะ กลไกตลาดก็จะเป็นแบบนี้ แต่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นตารุ่นทวดก็เป็นแบบนี้นะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นบ่ต้องไปตกใจนะคะ รอจังหวะและเวลาเนาะ เราก็ขยายฝูงไว้ ถือว่าเป็นธนาคารเดินดินนะคะ ธนาคารเดินดินเนาะ ช่วงที่ราคาตก เฮาก็อย่าเลี้ยงล้นมือก็พอนะคะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อยากฝากเป็นกำลังใจให้สำหรับพี่น้องเกษตรกรเนาะ ที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะคะ เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ ขอให้มีกำลังใจนะคะ ขยายฝูงไว้เนาะ อีกจักหน่อยกะกลไกการตลาดก็กลับมาแน่นอนนะคะ ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ